เพื่อนสาวเยอะมาก <laughs> มีแต่เพื่อนสาวต้องทาปากกันหน่อยอะโอ้ยินดีด้วยนะครับ ยินดีนะครับ วันนี้ได้พบกับลิเกน้องกรนะฮะรัชชานนท์
เปิดเปิด snare ด้วยครับ เปิดปี่พาทย์ครับ
ฮะเพื่ออะไรนะฮะ เพื่ออะไร
เขาสั่งบะหมี่แห้งชามหนึ่งไง
ต่อร้านปิดไปแล้วครับ ปิดปรับปรุงไปแล้วสวัสดีครับน้องกรสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรนะ ปิดเลยปิดเลยใช่ไหม
ปิดแล้วฮะสองทุ่มปิดแล้ว
อ๋อ
เอ่อ
นึกว่าปิด
พรุ่งนี้เปิดแปดโมงจ้ะน้องกร
อ่าครับผมยังไงก็กราบสวัสดีนะครับผม
โอ้ย แฟนๆ FC เยอะมากอะ
ก็พอสมควรครับ
เยอะมากเยอะจริง ๆ นี่ข้างหลังยังอีกเยอะเลยเนี่ย
อะไรฮะข้างหลัง
แล้วใครก็รู้แม่งบังคับให้กูเขียนปากเนี่ย บอกไม่เขียนได้ไม่ได้งานนี้ต้องเขียน
ร้องเพลงสักเพลงไหมครับ
เอาเพลงอะไรน้องกร
อะไรก็ได้พี่
ร้องคู่กันดีกว่า
เพลงอะไรอ่ะ พี่ครับ
คนละครึ่งไหมพวงอะไรอะ
โถพี่ ช่วงนี้ช็อตอยู่
น้องกรช็อตแล้วน้องกรช็อตอะพี่โหน่งแม่งไหมแล้ว ก็เป็นอบตนะฮะสาริกานะครับนายกต้น
ครับผมกับขอบพระคุณนายกต้นด้วยนะครับผมที่
อ่าโดนนี้ยืนยืนยืนอยู่นั่นเซแล้ว เป๋แล้ว
คือ
เป๋แล้วได้ไปสองกลม ก็จัดเพื่อทุกๆคน
ครับผม
นะฮะงานกีฬามีเปตองมีบอลเล่ มีฟุตบอลนี่ตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่เลย แต่ตอนนี้ฟุตบอลเงียบไปก่อน
ใช่ครับนะครับ
เพราะว่าน้องกรมาวันนี้
ใช่ครับผมยังไงก็
สิทธิพิเศษหน่อยสิทธิพิเศษหน่อยเพราะว่าแฟนๆมาเยอะ อะไรนะฮะหันมาทางนี้หน่อยเพื่ออะไรวะน้องกรน้องกรกินหอยไหม
หันมา หอยอ่ะพี่
เนี่ย
อ๋อหอย
หอยเยอะเลยพี่สะสมหอยเนี่ย
หมอก็จะผ่า หมอก็จะผ่า แต่ว่ายังไม่ยอมผ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ขอบคุณ
นี่ FC เยอะมากเลยน้องกร
ครับขอบคุณ FC ทางด้านด้านหน้าด้านหน้าเวทีด้วย
สัก
แล้วก็
เพลงหนึ่งไหมสักเพลงหนึ่งสองคนเรา
ได้ครับอาเพลงอะไรดีพี่
อ่าขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
อ่า ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
แล้วตีตีได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
ดูกัญชากันชิบหายเลยปวดหมด
เดี๋ยวเปิด sound ก่อนพี่
เดี๋ยวแจ้งนายกจับแม่งเลย ฮะ อ๋อ เขาบอก ไม่จับนายกก็ดูด
ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมณสถานที่นี้แล้วก็ทางไลฟ์สดด้วย เรามีไลฟ์สดด้วยครับผมถ่ายทอดโดยทีมงานเนอสุพรรณนะครับ
มีไลฟ์สดด้วยน้องกร ในข้างหน้าเลยน้องกรอ่ายินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ยินดีกับพี่น้องชาวสาริกานะครับนะฮะตำบลสาริกานะครับ
ครับผม
น้องกรขึ้นก่อนเลย ไลฟ์สดด้วยเนี่ย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู
เสียงดีมาก
ห้องใจไม่ให้ดำดาหนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเราเออกี่ปีไม่มีลีลา ถ้าหากสมหวัง ได้ร่วมเดินทางดังว่า จะรักและเฝ้าบูชา ขอเธอมาอยู่คู่กับฉ
ร้อังเพราะมากเลยฮะ
น
หากแม้สมหวัง เหมือนดังใจคิด
เอาเสียงมาเสียง
ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปลผัน
น้องก่อน
มอบใจ
โนเหรอ
มันค
โอ้โหขอบคุณครับ
ง ซื่อตรงต่อกัน
น้องกรถอดแว่นออกเลยครับน้องกร
รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
นายกต้อยบ้านลาดมาด้วยเหรอเนี่ย
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
ผมสนิทกับนายกต้อยมากเลย
สร้างสรรค์ไมตรีที่พี่ไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหาย สองเรารวมใจกันก่อ ดอกรักจะบานชูช่อวันและคืน สดชื่นสุขสม
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้พี่โหน่งหนะครับ
ขอบคุณมากครับ มีใครกินหอยไหมฮะ อันนี้อร่อยมาก คุณแม่เอามาฝากผม จากมหาชัย อ้าวใครเดินมาผมให้เลยผมผมกินมากล่องแล้ว
พี่ดำพี่ดำ
เอามามามา
เจ๊ดำมหาชัยนะครับผม
เจ๊ดำมหาชัย
ขอบคุณด้วยที่เอาหอยมาช่วย
อ่ะใครรู้จักชื่อ ชื่อจริงนายกต้น ใครรู้จักชื่อจริงนายกต้น มารับหนึ่งพันบาทจากผมเลยฮะ เดินมาครับ
หากแม้สมหวัง
นายกต้นชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
ดังใจคิด
พลเหล่าหะพาณิชย์ เอาไปหนึ่งพันบาท
ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปลผัน
มอบใจมันคงซื่อตรงต่อกัน รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
เพื่อนนายกต้อยฮะ ขออีกพันหนึ่งฮะ
สร้างสรรค์ไมตรีที่พี่ไม่มีลวงล้อ
อีกพันหนึ่ง
สิ่งที่ขาดหาย สองเรารวมใจกันก่อ
อีกพันหนึ่ง
ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืน
วันและคืนสดชื่น
สุขสม
สุขส มน้องกรมารับเลยหนึ่งพันบาท นี่เพื่อนนายกต้อยบ้านลาด เพชรบุรี น้องกรได้ยัง
ได้แล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ย
ให้น้องกรดีกว่าไหมอ่ะให้น้องกรให้โหน่งด้วยเหรอ
ให้พี่โด่งก่อน
ให้น้องกรด้วยพันหนึ่งนะ ผมไม่ค่อยไปหานายกต้อยเลยเพราะไม่ค่อยได้ไป เพราะนายกต้อยเพิ่งผ่าเข่าใครอะมึงอะเพื่อนนายกต้อย ใครวะ เอาตัวเอ้ยนึกว่าใคร โอ้ยเพื่อนกูเยอะเอาไปพันหนึ่งเอาไปไปไปโอเคแลกกับส้มพันหนึ่งแลกกับส้มขนม กูเจอมึงทุกงานจริงนะ เอามาน้องกรมาถ่ายรูปหน่อยดิ
ขอถ่ายรูปพี่
มาถ่ายรูปกับน้องกรด้วยพระเอก
ถ่ายรูปคู่พี่
นี่หน้าหวานเชียร์เฮ้ย ไปไหนอะพันหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่คุยกันก่อน ไอเวรไอ้เฮี้ยหนีกูเลย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากท่านผู้ใหญ่ใจดีจากบ้านไม้หอมด้วยนะครับ
พันหนึ่ง อ่าบ้านไม้หอมแล้วก็พี่สาวนะครับ
ครับผม
เป็นเพื่อนนายกต้อยบ้านลาดเพชรบุรีนะครับ อ่าถ่ายรูปมาถ่ายกับพี่กรณ์ด้วย
นี่เจอยังเนี่ยถามจริง
อันนี้ส้มเอาพี่โหน่งให้ไปกินแล้วกันเนาะพี่พี่โหน่งไม่ได้กินส้ม พี่โหน่งกินหวานไม่ได้เป็นเบาหวาน เออเออกูขอพันคืนได้ไหม
อะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ามาน้องกรณ์ไม่เป็นไรเอาตังค์ไปเลย อ่าถ่ายกับน้องกรณ์กล้องหน้ากล้องหน้าฮะน้องกรณ์นี่แฟนเยอะมากเลยเนี่ยสี่ห้าหกเมาแล้วมึงอะ
ครับผม
อ่ะโชคดีโชคดีโอเค
อะพี่โด่งฝาก
น้องกรณ์วันนี้นึกยังไงถึงมาที่ตำบลสาริกา
ก็ปกติแล้วอาจจะจัดที่วัดเขาหลังบวชแต่ปีนี้
เห็นนายกต้นบอกว่า
เป็นปีนี้เลือกมานี่
น้องกรณ์มาไหว้ครูด้วยวันนี้
ใช่ครับ เพราะว่าไหว้ทุกปีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นคนจังหวัดนครนายก คนวัดเขาหลังบวช
เฮ้ยน้องกรณ์คนที่ไหนเนี่ย
วัดเขาหลังบวชเนี่ยครับ
อ้าวน้องกรณ์คนเขาทั้งบวชเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
เอ้ยเราคนบ้านเดียวกันเหรอเนี่ย
คนบ้านเดียวกันครับพี่
อ๋อคนบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ว่าดักเออ
ขออีกสองพันได้ไหมสองพันสองพันสองพันนายกต้อยบาลาดมาสองพัน
โอ้โห
อันนี้บอกเลยนะนายกต้อยเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่พี่ต้น
อันเนี้ย นี่
พี่ต้นนายกต้นจะรู้จักหรือเปล่านะ แต่พี่ต้อยเนี่ยแม่งสุดตีนจริง ถ้าไปเพชรบุรีนะบ้านลาดพี่ต้น คนนี้ วันนี้ป๋าจ้อนมาปะเนี่ย ไม่มานะวันเกิดป๋าจ้อนเพิ่งผ่านไปมาอีกแล้วสองพัน
อันนี้ เป็นผู้ใหญ่ใจ ผู้ใหญ่ใจดีที่น่ารักด้วย
สุดยอดฝากความคิดถึงไปถึงนายกต้อยด้วยนะ ส่งไลน์ไปแล้วนะ โอ้โหเป็นสสต้อยแล้ว ใช่ใช่ใช่น่ารักมาก
ครับผม
อ่ะแดนเซอร์ของน้องกรกี่คนคะเนี่ย
สี่คน
เมื่อกี้เหนื่อยไหม ไม่ไม่เอาแค่นี้ก่อนน้องกร
แปดคนแปดคน อ๋อท่านนี้สี่ครับ
อ่ะตอนนี้ได้มาสองพันจะแบ่งคนเท่าไหร่ดีวะ
เอาทำไมต้องมองหน้ากันล่ะ
แบ่งคนละยี่สิบ
ยี่สิบไม่ได้ก็คนละห้าร้อยไปเลย
ไม่ไม่
มึงมีเมียปะเนี่ย
มีผัวค่ะ
เห็นไหมไอเวนเป้าใหญ่กว่ากูอีก เป็นเหรอ เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนน่ารัก อ่า ไปแบ่งกันสี่คนคนละห้าร้อยอ่าขอบคุณนายกต้อยเพชรบุรีบาลานขอบคุณนายกต้นด้วย
ขอบคุณ ครับผมแล้วก็
อ่างานนี้จัดขึ้นมาแล้ววันนี้น้องกรณ์ถือว่าโชคดีมาก
ครับผม
นะได้มาไหว้ครูที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็
แล้วก็มีงานที่เอ่อ จัด
ที่อบต
คอนเสิร์ตอ่าที่อบตสริกานะครับมีจัดคอนเสิร์ตมีจัดแข่งกีฬาด้วย
ครับผม ต้อง ใช่ครับผมก็ขอ
วันเด็กมาป่ะ วันเด็กมาไหม
วันเด็กยังไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่า
มามาได้ไหมช่วงกลางวันมาได้ไหมอ่าวันเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกทีครับผม
พี่เอาตู้เย็นมาสี่ตู้ พี่บอกไปแล้วสี่ตู้เย็นเลยนะ เป็นตู้แช่แข็งเลยอะไรแช่อะไรก็แข็ง
เหรอ
ใช่น้องก่อน ใช่อะไรก็แข็ง เอ้าสี่คนไปแบ่งกันยังไงอะแบ่งกันถูกนะ คนละห้าร้อยนะ ไม่ทะเลาะกันนะ ไปรู้ไปเข้าไปก่อนไอ้นี่หน้าตาดีมากโหน้องกร FC น้องกรเยอะมากอะ
ครับผม
แล้วก็แฟนเยอะมากแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แบบที่รักน้องกรเยอะ แล้วใครเอาก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ย คุณแม่อะไรนะ
อะไรนะฮะ
เอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงคุณแม่อะไร
เอ่อ
ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง ลูกชิ้นแบบเอาธรรมดา นี่ใส่ลูกชิ้นมาสิบลูกสามสิบลูก ผมจะแดกยังไงหมดเนี่ย
เขาเห็น
คุณแม่นี่คุณแม่เสื้อขาว
เออเขาเห็นรูป
คุณแม่บอกว่า นี่เติมให้พี่หนุ่มเยอะๆเติมให้พี่หนุ่มกินไปหมดคุณแม่
เขาเห็น เขาเห็นรูปร่างพี่หรือเปล่า
ใช่แล้วผมก็กินสองชามคุณแม่ขอบคุณมากเอาปรบมือให้คุณแม่ด้วยนะอร่อยมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
ได้บุญด้วยเนาะมาช่วยกันทำบุญเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แสดงคุณแม่ติดตามน้องน้องกรมา
ใช่ฮะ
ทุกที่ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะวันนี้ไม่รบกวนดีกว่าเพราะว่าลิเกตอนนี้
ยังมีศิลปินรับเชิญอีกมากมายหลายท่านเลยนะครับก็
คุณเท่งเถิดเทิง คุณหม่ำจกมก
ฮะ
ไม่รู้ไปทำเฮียอะไรอยู่ที่ไหน
โธ่เขาก็นึกว่ามานี่
ไม่ได้มานะครับ นายกต้นก็เชิญคุณเท่งไปแล้วแต่คุณเท่งก็กินเบียร์สี่ขวดแล้วก็เมาแล้วก็นอนแล้ว
เออ
คุณหม่ำจกมกก็ติดงาน
ครับผม
ทุกคนติดภาระหมดนะฮะแต่ถ้าเป็นเอ่ออบตสาริกาผมไม่ติดภารกิจอะไรทั้งนั้นนะฮะติดก็ต้องมานะวันนี้ผมก็ติดฮะ
ครับผม
แต่ผมก็ต้องมา
ครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่โหน่งด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนายกต้นด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับผมแล้วก็
อ่าแล้วก็ภรรยาด้วยนะครับสุดที่รักมีลูกสองคนแล้ว กินมามีผมตั้งแต่ยังไม่มีลูกตอนนี้มีลูกสองคนแล้วอ่าเอ้าปรบมือให้กับนายกต้นด้วยนะครับ
นะครับ
นี่นะฮะงานนี้นะครับและจะมีแบบนี้ในทุกๆปีในทุกๆครั้งด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยววันเสาร์นะฮะผมจะมาเตะบอลด้วย
ครับผม ครับผม ครับ
วันเสาร์พี่มาเตะบอลด้วย
ยังไงก็ ใครที่ว่างก็มาชมได้นะครับ
อ่ามาชมได้ แต่ถ้าเกิดนายกต้นไม่เตะ ผมก็ไม่ลงสนามนะผมบอกก่อน อ่า ถ้าลงสนามผมก็จะลงไปเตะบอลด้วย แต่ถ้านายกต้นไม่ลง ผมก็ไม่เตะนะผมก็กลับเลยอ้าวลงจริงไหมเนี่ยอ้าวปรบมือฮะวันเสาร์เตะบอลนะครับ แต่ต้องเราต้องอยู่คนละทีมนะ โอเคตามนั้นฮะ
โอเคครับ
น้องกรณ์ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ ขัอบคุณครับ
บขอเสียงปรบมือให้พี่โหน่งนะครับผมแล้วก็
อ่าถือโอกาสสวัสดี